ไม่ได้ถ้าปาล์มแพ้ดิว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 ก็หยิกแก้มปาล์มไงแต่ถ้าปาล์มชนะปาล์มก็หยิกแก้มดิว
เออไม่เอาได้เปรียบ <laughs> ปาล์มได้เปรียบขั้นรุนแรง
มันไม่ได้
เออได้เปรียบ ถ้าใครแพ้เลี้ยงถ้าใครแพ้เลี้ยงชาบู
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ทุกคนเลยนะครับ
อ๋อไม่เอาผมว่ามีแพ้แล้ว เออไม่แพ้ปาล์มได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ถ้าถ้าสมมุติว่าใครแพ้ ใครแพ้ทำอะไรอ่ะใครแพ้ทำอะไรอ่ะให้บอกทุกคนให้ทุกคนบอกอ่ะ
ใครแพ้ทำอะไรดีครับ ใครแพ้โดนหอม
ใครแพ้ทำอะไรดีคะ ได้เปรียบ <laughs> ไอ้ปาล์ม
ใครแพ้โดนบอกรัก
ได้เปรียบมาค่ะ ใครแพ้เป็นคนบอกรัก โอเค
อุ้ยแล้วดิวแล้วดิวนำปาล์มแล้ว
เอาไม่เอาใครแพ้เลี้ยงชาบู เลี้ยงย่างเนยตุ้งส่ง เฮเลยแปดนาทีนู้นถ้าใครแพ้เลี้ยงย่างเนย
โอ้โหได้